ระหว่างเงินกับความรักเลือกอะไรคะ
ณตอนนี้เลือกเงิน
แล้วถ้าเป็นเงินกับสุขภาพล่ะคะ
เงินกับสุขภาพ ต้องสุขภาพค่ะ สุขภาพดีหรือไม่ดีก็ต้องเอาเงินไปรักษามันอยู่ดี เพราะฉะนั้นต้องเอาสุขภาพดีไปก่อนค่ะ
โครงสร้างความสุขของพี่คริสมีอะไรบ้างคะ
ก็ต้องมีความรักกินอิ่ม นอนหลับมีความสุขแค่นี้คุณว่าแค่นี้
ถ้าให้คะแนนการใช้ชีวิตที่ผ่านมาของพี่คริสเต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
เต็มสิบให้สิบไม่ใช่เพราะว่าเราเก่งนะ แต่เพราะว่าไม่เสียใจกับอะไรที่ผ่านมา มีแต่อยากไปข้างหน้าและทำให้ดีขึ้น ไม่ใช่ว่าไม่เคยผิด เคยผิด เคยถูก เคยดี เคยไม่ดี เคยทำได้ ควรจะทำได้ดีกว่านี้ แต่วันนี้ให้สิบอยู่ดี เพราะไม่ได้เสียดายที่เคยทำผิดพลาด หรือเคยทำดีมาก หรือเคยทำควรจะทำได้ดีกว่านี้ แต่ตั้งใจทั้งหมดค่ะ ก็เลย สิบ สวัสดีค่ะคริส หอวังนะคะ จริงๆที่ผ่านมารู้สึกว่ายังไม่ค่อยได้อยากทำธุรกิจอะไร เพราะว่าห่วงห่วงชีวิตส่วนตัว ห่วงความชิล ห่วงความรู้สึกว่าเออไม่อยากจะปวดหัวเพิ่ม ไม่อยากจะรับผิดชอบเพิ่ม ไม่อยากจะมีหุ้นส่วนแล้วต้องมานั่งระแวงหุ้นส่วนว่าเขาโกงเราเราโกงเขาหรือเปล่า โรงงานเราสั่งทำของโกงเขาหรือเปล่า อุ้ยสต็อกค้างไหม ลูกน้องคนนี้ขี้โกง อุ้ย ไอ จี ลงหรือยัง อันนี้ทำคอนเทนต์ให้ YouTube หรือยัง อันนี้ TikTok ลงหรือยัง ยอดขายของเอ่อ Shopee Lazada เป็นยังไง คือแบบเห็นทุกคนทำแล้วคุณบอกว่า คือคุณ ชิลๆแล้วก็ไม่ได้ไม่ต้องได้เงินเยอะมากคริสอยู่อย่างมีความสุขแบบนี้ ในการแบ่งการใช้เงินของคริสอะคริสน่าจะสบายใจสบายตัวสบายหัวมากกว่านะ แล้วก็ไม่ต้องทะเลาะกับใครด้วย แต่ปัจจุบันนี้ก็คิดว่าเราเจอบางอย่างที่เราชื่นชอบแล้วรู้สึกว่ามันเป็นการคั้นตัวของเราออกมา ก็เลยกำลัง develop อยู่นะคะอืมติดตามได้ ถามว่า solution ของคริสตอนนี้ เหนื่อยยากไหมคริสรู้สึกว่าคริสโชคดีมากเลยที่คริสผ่านช่วงเวลาอาจจะช่วงเวลา peak ของคริสมาที่เราโกยอะอะช่วงที่คนอื่นบอกว่าโกยอะ เราก็ผ่านช่วงนั้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่เล่นหนังเรื่องเดียวรางวัลพี่เต็มตู้พี่ต้องซื้อตู้ใหม่สองตู้ค่ะ สุดท้ายอะหลังจากโกยเสร็จอะอยู่แบ่งเงินยังไง ให้อยู่อยู่ได้ทุกวันอย่างมีความสุข แบบไม่ต้องโอเวอร์แล้วก็แบบ แบบที่เราชื่นชอบที่เราดีไซน์มาแล้ว ค่ะ ก็เลยโอเค คือถ้าเกิดว่าเก่งกว่านี้นะ จะแบ่งเงินแล้วก็มีวิธีคิดตั้งแต่ตอนเด็กกว่านี้ เริ่มเร็วกว่านี้แล้วจะรวยกว่านี้มาก <laughs> แต่ตอนเนี้ยคือมันมีช่วงเวลาที่แบบใช่ช่วงเวลาที่เราโกย แต่ว่าช่วงเวลาที่เราฉีกเหมือนกัน คือเราไม่รู้เรื่องไงเราก็แบบเออแบบมันเหนื่อยอ่ะฉันต้องการไปช้อปปิ้งก็ไป แล้วมันรูด credit card มันก็ไม่รู้ตัวถูกปะแต่พอตอนโตขึ้นเรื่อยๆค่ะคุณว่าข้อแรกคือตามวัยด้วยข้อที่สองคือเศรษฐกิจด้วยข้อที่สามคืออ่า fashion cycle ของมันด้วยอะคือหมายความว่าช่วงนี้อาจจะฮิตของวินเทจช่วงนี้ฮิตของ super brand ช่วงนี้ฮิตของอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปตาม age ของมัน มันมีของที่เราอยากได้หมดละทุกอย่างละ แต่คิดดูดิถ้าเกิดทำตั้งแต่ก่อนที่เราจะมีของกองอยู่ที่บ้านที่มันไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับมันอะ ถ้าเราคิดได้แต่ตอนนั้นว่าเราไม่ควรจะซื้อเสื้อสีดำตัวที่สามร้อยเราไม่ควรจะซื้อรองเท้าส้นสูงสีดำคู่ที่แปด เราไม่ควรจะซื้อกระเป๋าสีดำหนังกลับที่เรามีอยู่แล้วสามใบ คือถ้าคิดได้ตั้งแต่ตอนที่ของมันกองน่ะ มันจะดีกว่านี้อาจจะไม่ได้แบบหูรถแบบสี่สิบล้านแต่เราซื้อแบบยี่สิบล้านถามว่า เราซื้อมา เราขับไปไหนอะเราขับไปเขาใหญ่ก็ไม่ได้เราขับไปหัวหินเราก็เสียดายรถทำไงดีวะกลับไปซื้อรถที่เรารู้สึกว่าใช้งานได้ทุกวันมีความปลอดภัยอะไรนั่นนี่นู่นอันเนี้ยค่อยๆขายออกของที่ไม่จำเป็นของที่เราหวือหวาไปสมัยก่อนได้เงินมาก้อนหนึ่งไอ้เงินก้อนนี้แหละที่ขายของที่ไม่จำเป็นอะขาดทุนบ้าง ได้กำไรนิดหน่อยบ้างเท่าทุนบ้างไม่เป็นไรได้คืนมาละดีกว่ามันอยู่เฉยๆตรงนั้นไอ้เงินก้อนนั้นแหละเป็นเงินก้อนแรก ที่เราเอาไปลงทุน โชคดีมีเพื่อนที่เป็นคนที่สนใจเรื่องการเงินอยู่แล้วก็จะมีเพื่อนที่แนะนำเออลองศึกษาดูนะทั้งกองทุนนะ you ชอบบอนด์ก็ได้ you ชอบอะไรก็ได้ you ไปดูของ you ฝากประจำก็ยังจะดีกว่าพอมีเพื่อนแนะนำมาอย่างเงี้ยค่ะเลยเริ่มสนุกอยากเห็น ตัวเลขใน account ของเราเยอะๆยิ่งสบายใจ <laughs> เออค่ะ การวางแผนการใช้การเงินของคริสคือคริสดีไซน์ชีวิตตัวเองก่อนดูจากตัวเองก่อนว่าค่าใช้จ่ายของเราเท่าไหร่ดีไซน์ตัวเองก่อนว่าเฮ้ย ชอบกินมากซูชิชอบกินมากแต่เราต้องบอกตัวเองนะว่าโอมากาเสะเราไปแค่ได้แค่เดือนละครั้งที่เหลือเรากินอาหารญี่ปุ่นแบบอื่นได้ไหมเราก็จะมีแผนการอีกว่าอ๋อถ้าเกิดว่าเรากินโอมากาเสะที่ร้านเนี้ยเราได้เดือนละครั้งแต่เราดันไปเจอร้านนี้ที่ราคามันน่ารักกว่าแล้วมันอร่อยกว่ากินได้เดือนละสองครั้งว่ะเธอก็ต้องดีไซน์เอาเองทุกคนก็ต้องดีไซน์ของตัวเองทุกคนไม่เหมือนกัน พอดีไซน์เสร็จแล้วอ่ะคุณจะรู้อะค่ะว่า เดือนเดือนหนึ่งอ่ะคุณปริมาณได้ว่าใช้เงินเท่าไหร่ ที่จะดูแล work life balance ของตัวเอง เราใช้เงินเท่าไหร่แปลว่าเราต้องหาให้ได้มากกว่า ถ้าใช้สิบบาทเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องหาให้ได้สิบห้าบาทสามบาทเก็บไว้ฉุกเฉินสองบาทเก็บเข้ากองทุนเก็บเข้าหุ้นเก็บเข้าอะไรที่ you ชอบคริปโตอะไรก็ได้ที่ you ชอบอะ ทองอะไรก็แล้วแต่ คือถ้าใช้สิบบาทต้องหาได้อย่างน้อยที่สุดสำหรับคือสิบห้าบาทแต่ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนนะว่าเราใช้สิบบาทหรือเราใช้แปดบาทหรือเราใช้เราจะได้ไม่โหดร้ายกับตัวเองมากเกินไปเพราะเดี๋ยวนี้น้องๆเขาก็ฮิตไงฮิตใช้ชีวิตถูกปะ อุ้ยไม่รู้ว่าใครจะแบบเป็นอะไรวันไหนแผ่นดินก็ไหวแล้วอะไรใหม่ๆประเทศโลกเราเนาะ ดีไซน์ได้เลยค่ะ แล้วเราจะมีความสุขกับ work life balance and ใช้ชีวิตเพราะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ คิดคิดว่าคิดว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องใหม่ที่มันจะโตเร็วมากๆอะค่ะถ้าเกิดว่าตกรถไฟปุ๊บคือตกเลย วิ่งตามเหนื่อย เหนื่อยกว่าพยายามตอนนี้ แล้วค่อยๆไปด้วยกันพร้อมๆกัน วันนี้คริสอายุ สี่สิบ บวกใช่ปะแต่น้องที่อายุ สิบห้า เขาเรียนพร้อมกันกับคริสนะ หมายความว่าอายุ หกสิบ ก็เรียนพร้อมกันกับ สี่สิบ อายุ ยี่สิบ สิบห้า ทุกคนเรียนพร้อมกัน เพราะมันเป็นสิ่งใหม่ของโลกใบนี้ น้องๆหลายๆคนน่ะจะ search หามากเลยคำนี้ว่าอยากมีอิสรภาพทางการเงิน อยากมี passive income อยากมีชีวิตที่รู้สึกว่า success แล้วแบบว่าไม่ต้อง worry เรื่องเงินแล้ว พี่บอกเลยวันนี้ไม่มีค่ะ ไม่มีวันนั้นค่ะ น้องมีพันล้าน <laughs> น้องก็น้องก็ worry เรื่องเงินอยู่ดีค่ะ มันอาจจะ worry ต่างกันนะ ไม่ใช่กลัวจะไม่มีกิน แต่กลัวว่ามันจะหายไปหมด โดยสิ่งที่เราอ่ะอยากจะเอาไปลงทุนนั่นนี่นู่น มีคนเข้ามาคุยกับเรามากมายอะไรใดๆ แต่ทั้งหมดทั้งปวงโค้ชอยากให้ย้อนกลับไปว่าคำว่าอิสรภาพทางการเงินของทุกคนก็ไม่เท่ากัน มันเหมือนคำว่าประสบความสำเร็จอะประสบความสำเร็จของทุกคนก็ไม่เท่ากัน บางคนบอกว่ามีสองล้าน อันนี้ประสบความสำเร็จแล้วสำหรับเขา บางคนบอกมีสิบล้านยังไม่พอใจเลย บางคนมีร้อยล้านบอกกูจะเอาอีก บางคนมีพันล้านแล้วยังจะสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่นที่อาจจะทำให้พันล้านนั้นหายไปก็ทำ อิสรภาพทางการเงินขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับความพอใจของตัวตัวเองด้วยค่ะ คริสไม่มี MoneySecret อะไรให้หรอกค่ะ แต่อยากให้ทุกคนกลับไปนึกว่ามีเงินเท่าไหร่ เธอถึงจะมีความสุขได้ เริ่มมีความสุขตั้งแต่วันนี้ได้เลย ถ้าคุณบริหารเงินที่คุณมีในกระเป๋าเป็น แค่นั้นแหละ
นิสิตนักศึกษาห้ามพลาดกับโอกาสก้าวสู่การเป็น content creator สายการเงินหน้าใหม่ของ ThairathMoney ในกิจกรรม ThairathMoney Creator Audition สองพันยี่สิบห้า ติดตามรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ThairathMoney รีบส่งผลงานกันเข้ามาเยอะๆนะคะ